สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน Official ครับ อัปเดตหน้างานล่าสุดนะครับทางด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง นี่ ข้างเดอะมอลล์นะครับ พูดนะ สุดยอดเลยไอ้
เสียงแม่งโคตร
ไปเลย
เสียงไหม
เฮ้ย
โคตรแต่ว่าดีคือเจ้าคือเกาเป๊ะเลยคือยัง
อ่า
อยู่บนเป๊ะเลยอะ
จักปีละเฮ้ยเฮาอยู่ร่วมกันเฮ้ยไอ้เฮ้ย
อยู่หันสี่ปี
เจ้าตอนตอนตอนเจ้าไปร่วมกับผม
แม่น
สี่ปีพ
แม่นหันูสี่ปี
ดอ่ะ อาด แล้วสมัยพุ่นน่ะเนาะ
แม่นครับ
จันเอ
แม่นคิดฮอดเราอยู่
เห็นเนาะเราอยู่ที่
แม่น
พอดีครับ อาจารย์เราอยู่น้ำกันแต่อยู่ศิลปินผู้ไทยนะครับพี่น้อง อุ้ยแต่โดนเติบแล้วคนว่าคนว่าไปก็คือพุ่นอะ
ตั้งแต่สมัยสังทองก็ป้าเอาอ่าว่าไง
นี่อาจารย์ที่เนาะสมัยอนาล็อก
แม่นครับอันนั้นหรอกหมุน
มือหมุนสูดสูด
แม่น หมุนจนเหนื่อย
หมุนจนเมื่อยโอ้สุดยอดนะครับได้กลับขึ้นมาร่วมกันอีกแล้ว
เพราะว่า
สุดยอด
จะสังเกตว่าไม้ตัวนี้รับสัญญาณดีขึ้นหายเลยเร็วไปให้
แม่นบ่ครับ
คือจังตัวแบบ ย่างไปนิดใกล้เดี๋ยวมันเจอหนึ่งมันฟิตเลย
อืม
มันรับเร็วเลย
นี่มันมอไม้ตัวน้ำผมใส่เนี่ยบ่
แม่น
โอ้ได้การเลย
เออวิชาพิงไม่ได้ใส่
แม่นบ่
แม่น
สุดยอด แน่
ซื้อซื้ออะไรไปเลยเหรอ
จัก โอ้โหข้าเจ้า ผู้
ได้เลยอ่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับผมครับโอ้อาจารย์ที่ครับ
ครับครับผมครับ
เนี่ยพิธีพิธีอาจารย์ที นี่ครับ ไปเข้าไปที่นี่ แสงหนาไปที่ครับแสงหนาไปที่ ความขาว ความหล่อสวยนี่ครับ ของศิลปิน แดนเซอร์หมอลำ นักร้อง เนี่ยครับกำลังเริ่มแล้ว พอดีที่ซักเสียขันยาวไว้ใส่ครับย่างตากแดด นี่เลยครับพี่น้องครับเอาแบบนี้เลยวันเถอะ ตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้แล้วเนาะพอเนาะใกล้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วป้าดโอ้โห
หมอลำขึ้นนะครับนี่แล้วแล้ว ระบบ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นมันห่อนอยู่
ยังแต่แข่ง เฝ้านะครับเฝ้าเรียนเฝ้าเมียนะมือนี่พ่อแล้ว
โอ้ โห เป็นแล้วมันคิด
กลับไปบ้านเขาแล้วลำบากเหลือเกิน
คิดหอดบ้านเลยเด้เนาะ
เจอเมื่อคืนนี่ผมอยู่บ้านเนี่ย
เห็นบ่ครับ
สถานการณ์
โอ้ย
ผมก็พ่อเนี่ยสนามเนาะ
เนาะครับแมนอยู่
งอมงอม
อันมือนี้ห่อนได้มือนี้เห็นบ่นี่
ฮ้อนแต่ว่าเมื่อวานนี่ฟ้าหนุ่มลงไฟเพิ่งรถ ผมมาหนุ่มบุญลงไฟ
เขาปันกัน
เป็นให้เนาะโอ้ตายตายตายสภาพ
เดี๋ยว
ไปฮอดไปฮอดตอนกลางคืนนั่งคักป้านสนามไหม
แล้วมือนี้เขาก็ได้กลับดอกพ่อ
แม่น
ครับแล้วมือนี้เขาก็ได้กลับ
ยังกลับไปสองหมื่นก็ไม่เขา ก็ไม่บ่หามา
วันนี้ไปไปเที่ยวเมืองเลยดิหนาวดิบ้านเขาหนาวดิเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
แม่นครับ
บ่อันเขา ไปเขากลับไปแล้วไปใส่บัตรไปเถอะไปเลย
เลยเมืองเลยเมืองเลยครับ
เลยกลับมากรุงเทพเลยบ่
พักสามมือกลับไปเลยแล้วก็จังกลับขึ้นมาสาแก้วบ่บ่อันใครอยู่
แล้วก็ ลงกรุงเทพบ่พี่ว่าดิลงกรุงเทพ เดี๋ยวมาเลย
ยังยังอยู่ครับยังอยู่
บ่ลง
ว้า
ครับครับครับขอโทษครับคุณน้อยคุณ
เราบอกก็บุญใหญ่มีหางเสียง
เบิ่งแน่นี่
เออ
มันสิเสียชื่อจอ
ผมถามนะ
เว้ย
นั่งว่าไปนี่มีมารยาทบ่
เว้ย
ปาดไม่ใช่เมียเป้าหุ่นบ่ก็สิมีมารยาท
เสียเสือจ่อพะนะวะทีมงานเรา
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนเมียบ่ได้
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆพูดนะพูดนะ
ครับครับ พ่อก็บ่บอกลูกชายเลย
เออนะ
มีอันปากนี้
โอ้ยนะ นี่ครับความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะครับทีมงานอีพ่อเพิ่นพุ่นนะเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นเจ้ยแล้วเพิ่นสบายแล้วมันรอถ่ายอย่างเดียวเนาะครับเนาะครับผมปาด เอาทางที่กับมิมาแล้ววันนี้สวัสดีครับผม นี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เราไปต่อที่อีสานลำซิ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วหนูจะเอารถออกยังไง หนูลืมเลยเลยใช่ไหมนี่ไม่วางแผนล่วงหน้า
หนูลืมข่าว
เนี่ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็มังสังกะสีออกให้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปกับพี่ๆก่อน
โอ้ย
หนูไปกับพี่เอ็ดดี้ก็ได้นะ
นึกว่านึกว่าพี่เอ็ดดี้จะให้ไปด้วย
เนาะ ได้ครับได้ได้
หนูไปกับพี่ก็ได้
ได้ได้
พี่ไออีเนาะ
เฝ้านี้ดอกยันเขาจะไปน้ำ นี่ครับเต้นหลังเวทีห้อง เตี่ยวเบิดล่ะพี่น้องครับพร้อมแสดงอีหลี รอใช้เวลาแล้วครับวันที่นี้ครับ แดนเซอร์กันเลี้ยวเบิดล่ะเลี้ยวเบิดล่ะพูดนะ
เห็นเนาะ
เลี้ยวเบิดแล้วมันนี่เฮาแท้เฮานี่เลี้ยวเบิดล่ะป้าดมึงนะเพิ่น
เออเออให้เราเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยวันเกิดดิหำวันเกิดดิ เอ้ยจังไหนจังกล้าวันเป็นวันเกิดไป
มึงมาเถียงข่อยเลี้ยงอยู่นี่
เนี่ย
มันมาเถียงข่อยเลี้ยงอยู่นี่
อ๋อก็เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งตัววันเกิดน้องนุ่ง
โอ้ยเลี้ยงตลอดได้
ที่จริง
เลี้ยงซุมือ
ต้องต้องแม่นน้องเลี้ยงมันบ่วันเกิด
เลี้ยงซุมือว่าเกิดกันเลี้ยง
<laughs> ตายซื่อๆจังไหนอยากของเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเป็นธรรมดาละ
โอ้ ลูกๆเบิ่งเจ้าแต่ปานลูก
เออเบิ่งดูเบิ่งเต้าเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งไปตัว นี่ครับพร้อมพร้อมพร้อม นี่ใครเอ่ย เหงือกนี่ต้องน้องก้อยครับอันนี้อันนี้ไฟนอนี่ โหลดลง พี่พี่ฮอดดี้อยู่ข้างหลังเครื่องปั่นครับ พี่ฮอดดี้มันต้องอยู่ใกล้ๆแบบเนี่ย น่ากลัวจังเลยตรงนี้เดี๋ยวขอสุดก่อน ยันเขาจะแบบมาไปได้ยาย เจ้าคือปิ้ว ชิวแท้ไหม
ไปนอน
เอาเอานอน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 ว่าทายดอกมันถือถือเจ้า ยูทูบเขาจะปิดกัน ต้องแก่ผ่านอนพี่น้องผมประกาศทายแล้ว อันนี้น้องปอมแปมครับ อธิพรคุณงาม ผู้ใดบุนี่อันนี้เต้นแดงอันนี้เต้นแดงน้องฟอส พิตชัย ครบเบิดล่ะพี่น้องครับครบเบิดแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็น ลงขนลงหยังอยู่นี่ปกติก็จะเป็นเต้นใหญ่ ไฟคอสตูมเพิ่นเนาะจะสิมาลงนี่ ว่าพื้นที่หลังเวทีมีแค่นี้เองนะครับพี่น้องครับมีแค่นี้แค่นี้เองนะครับผม ไปแง่กันลงศิลปินเขาบ่หลายดอก ศิลปินลำเพิ่นช่วงเขาบ่บ่หลายไปเลยเพราะเอาเนาะนะครับผม น้องพี่ๆน้องๆแดนเซอร์เราก็อยู่ใต้เวทีตามปกตินะครับผม เนี่ย เรียบร้อยหมดละเอาผ้าเอาชุดออกมาตากมื้อนี้ถือว่าได้ตากชุดตากหยังพร้อม พื้นที่ตากชุดดีบักคักเลยพี่กานอนฮักกระตือน สุดยอด พี่หายใจแล้วมันตีห้องเริ่มสิคนของคนยังขึ้นแล้ว เอ้า สลัดน้องพร้อมแปม ไม่เห็นอยู่วังหันพอพี่รถชุดอยู่พี่ ก็สิลงมาหนีก็ย้ายไปข้างหลังเมื่อกี้นี่ ข้างพี่ต้นไส้ใหญ่หมองโฮม หมองอยู่ก็สิพักกันอยู่นี่ล่ะ นี่น่าจะเป็นตรงนี้ เพีย อากาศนอนเสืออยู่โอ้ย เย็นนั่นแล้วพี่น้องครับเย็นแล้ว อากาศดีแล้วนะครับผม ส่วนหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผม เนี่ย อ๋อมาแล้วพี่พี่มะเดี่ยวมาแล้ว
มาแล้วค่ะ ไม่รู้บรรยากาศดีแค่ไหน
ครับ พี่มะเดี่ยวมาแล้วพี่แคนก็มาแล้ว
เรียกไปไหนไม่รู้เลย
อ๋อ น้องปอมแปมก็มาแล้วมาแทบสิทุกคนแล้ว ปาดขึ้นรายการครับ มาสากก็หนีว่าใดเด้อนี่สวัสดีครับมาสากก็หนีว่าใดเด้อนี่สวัสดีครับ ปาดขึ้นรายการครับว่ามื้อนี้ไหม เจ้าเลย บัดนี้ย่ำไปงานออกหนีบนขึ้นหัน หกกิโล แมนครับ แมนแมนขึ้นหันเลยบนขึ้นหันเลย แมนหกกิโลใครอยู่ พี่คำแคนก็มาแล้วนะครับพี่น้อง เอา ไต่ห่มไส้ไงเฮานี่ล่ะ
บ่ได้มาเฮ็ดเฮ็ดหน้าที่ยามก่อนก่อนสิเริ่มงานอีกงานหนึ่ง
แมน นี่ ท็อปท็อปกับสิเขามาหนีพอดีนี่ท็อป ท็อปเขามาหนีพอดีจบมาเนี่ย
เปิดเลย
สิมาย่ำได้เนาะท็อปโอ้นี่เดี๋ยวมาแล้วพอดี พี่ท็อปก็มาพอดีนะครับเออสุดยอดใช่ปะพูดได้ยังไงวะ
พอดีเป๊ะ
เอามาอีกได้โยมาอีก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  โอเคเพื่อเขาเปิดไทย โอเคครับนั่นพี่น้องครับเอาครบเบิร์ดสุขูสุคน ฮะ บอกเขาตันทั้งหลังมีขั้นทั้งหลัง เอาพี่น้องครับ หัวหน้าท็อปธนาชัยกับมาหอดเคลื่อนแล้วเอาเบิร์ดถือว่า เบิร์ดสุขูสุคน แก้ว พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ใช่จากการรถไฟ